สวัสดีตอน 5 โมงแลงจ้าพี่น้อง ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาว่าสิมาเฮ็ดเวียกอยู่หน้าบ้านจ้ะ เวียกของยายเอ๋มื้อนี้ยายเอ๋ว่าสิมาถอนหญ้า แล้วก็สิมาพรวนดินให้ต้นดอกไม้แหมพี่น้อง ที่ยายเอ๋ปลูกไปหว่างประมาณอาทิตย์กว่าๆ แหมจ้ะ แต่ว่าก่อนที่ยายเอ๋สิเฮ็ดเวียกนั้น ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกดาวกระจายฝั่งทางนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้นดอกดาวกระจายที่เพิ่นเกิดจากเม็ดที่มันหล่นแหมพี่น้อง ต้นเก่ามันยายเอ๋ถอนไปถิ่มได้บ่แม่นสิ 2-3 อาทิตย์แล้วบ่จ้ะ ที่ยายเอ๋เคลียร์สวนหน้าบ้าน ยายเอ๋ได้เฮ็ดคลิปอยู่ บัดนี้เม็ดเพิ่นหล่นเพิ่นหยังเพิ่นก็เลยเกิดจ้ะ ช่วงหว่างหั้นมันฝนดีพี่น้อง ฝนตกเกือบทุกมื้อ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นดอกดาวกระจายเพิ่นใหญ่เร็วจ้ะ ดอกสีเหลืองงามๆ จ้ะพี่น้อง กำลังสิเป็นดอกหลายจ้ะ พุ้นเป็นดอกน้อยมันกำลังหลาย ดอกกุหลาบยายเอ๋ก็เป็นดอกดีดีจ้ะพี่น้อง เป็นเรื่อยๆ ต้นดอกบานชื่น ต้นเก่าๆ มันก็เหลืออยู่บ่หลายต้นพี่น้อง เหลืออยู่สามสี่ต้นนี่ล่ะ มันยังพอมีดอกให้เบิ่งอยู่ ยายเอ๋ก็เลยยังบ่ทันได้ถอนจ้ะ เพิ่นยังเหลือดอกอยู่หั้นนะ ยายเอ๋ก็เลยบ่ทันได้ถอนออก เดี๋ยวรอให้เพิ่นเบิดดอกก่อนจ้ะ ยายเอ๋จั่งสิถอนไปถิ่มคือกันล่ะ ว่าแล้วยายเอ๋ก็สิลงมือแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน เดี๋ยวนี้มันหังค่ำเร็วๆ ถอนหญ้าแล้วยายเอ๋สิได้มากวาดใบไม้เด้พี่น้อง พุ้น ใบไม้อยู่หน้าบ้าน มื้อนี้มันเป็นลมๆ แหมจ้ะ เป็นลมๆ คือจั่งมันสิเข้าหนาวนะพี่น้อง ปกติซุมื้อมันสิแค่อากาศเย็นตอนเช้าเด้ แต่ว่ากลางเว็นนี่มันสิบ่ลมมันเถาะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนกลางเว็นน่ะลมลม ใบไม้จักว่ามาแต่ไสแหน่จ้ะ พุ้น เดี๋ยวยายเอ๋ถอนหญ้าเสร็จแล้ว ยายเอ๋ก็สิมากวาดใบไม้ใบหยังนำ นี่หม่องที่ยายเอ๋สิมาเฮ็ดเวียก ต้นดอกดาวกระจายกับต้นบานชื่นที่ยายเอ๋ปลูกไว้หว่างอาทิตย์กว่าๆ นี่ยายเอ๋เตรียมอุปกรณ์แล้ว มีเสียม มีถุงมือ ว่าแล้วยายเอ๋ก็สิลงมือก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน สิบ่ได้เฮ็ดเวียกแนวอื่นต่อ ยายเอ๋ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กวาดใบไม้ใบหยังอยู่หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ อยู่ใต้ต้นบักม่วง ใต้ต้นชมพู่ ยายเอ๋ก็กวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็รู้สึกว่าสะอาดตาดีจ้ะพี่น้อง นี่ต้นดอกไม้ ต้นดาว ดอกบานชื่นกับดาวกระจายยายเอ๋ ยายเอ๋ก็ถอนหญ้า แล้วก็พรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็รู้สึกว่ามันสะอาดหูสะอาดตาดีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหญ้านี่ติ ยายเอ๋ยามใดสิได้ตัดอีกบุ เพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องตัดหญ้ายายเอ๋มันสิฮ้างละพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋สิได้ม้างเบิ่งจักมื้ออยู่ว่ามันเป็นนำอิหยังเนาะจ้ะ จั่วเฮ็ดเวียกแล้วค่ำพอดีจ้ะพี่น้อง ค่ำพอดี ตะเว็นกำลังสิตกดิน นี่ ฝั่งทางนี้ยายเอ๋กะพรวนดินต้นกุหลาบ กุหลาบสามต้น ตะเว็นกำลังสิตกดินจ้ะพี่น้อง พู้น อีตะเว็นกำลังสิตกดิน ลม ลมวอยๆ คือจั่งสิเข้าหนาวแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้ สิเข้าหนาวอีแท้แล้ว เฮ็ดเวียกเสร็จแล้วบัดนี้ยายเอ๋ก็สิกลับเข้าไปในบ้าน สิไปต้มก๋วยเตี๋ยวกินดอกพี่น้อง กินง่ายๆ จ้ะ เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วจ้ะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า